ภาพที่รอคอยนะคะ ก็มากันในช่วงวันสองวันนี้ก็ทำให้หลายคนแบบหวีดวีดกันมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คือภาพหนูลิสซึ่งเป็น queen ของเราตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้วนะคะ โดยมีเขาเรียกว่าตัวท็อปนะหรือว่า prince นะคะประกบนะคะ ก็คือเจ้าชายสองคนนะสองคนสองรุ่นด้วยนะอ่ะสองค่ายด้วยอะนะก็คือน้องฟิลิกนะคะกับพี่ J-Hope นะคะ ประกบแบบนี้เลย ซึ่งเรียกโอปป้า J-Hope เนี่ยถูกแล้วนะคะ เพราะว่า J-Hope เกิดปี 1994 ใช่ไหม แต่น้องของเราเนี่ย 0327 นะทุกคน เพราะฉะนั้นพี่ J-Hope เนี่ยเขาจะอายุมากกว่าหนูลิส3 ปีค่ะ ก็เลยได้เห็นภาพการดูแลกันนะคะ ซึ่งวันนี้ที่หลายคนเอามาลงเยอะนะ โดยเฉพาะทางฝั่งของเมนพี่ J-Hope เอามาลงเนี่ย ก็คือความเป็น gentleman ของเขานะคะ แล้วก็ความน่ารักเจ้าหญิงเจ้าหญิงของหนูลิสนะคะ เพราะว่าชุดที่น้องใส่เนี่ยกรุยกายมาก เดี๋ยวแอดจะให้ดูภาพจากด้านหลังเนาะ จะเห็นว่าชุดน้องเนี่ยยาวมากแล้วลากพื้นเลยนะทุกคนแหมมาเป็นเจ้าหญิงเลย แล้วก็ มีความซีทรูด้วย แล้วก็มีความพลิ้วบางมากๆนะคะ คราวนี้ภาพที่เห็นก็คือพี่ J-Hope เนี่ยเขาจะได้ยืนถ่ายรูปข้างๆใช่ไหม แล้วคือจะบอกว่ารองเท้า LV สีชมพูของเขาเนี่ยมัน pink มาก คือแบบน่ารักมาก เป็นผู้ชายที่ใส่รองเท้าชมพูได้แบบ โอ้ น่าเอ็นดูนะคะ ป่านนี้โซเอาไปแล้วนะ ซึ่งคราวนี้ทุกคนก็จับตานะคะ เพราะสีรองเท้าพี่แกก็เด่นเด่นนะคะ แล้วยืนข้างน้องด้วย แล้วคราวนี้ตอนที่ยืนเนี่ยก็ระวังนะคะ เพราะอาจจะมีไปแบบไปเหยียบโดนชายกางเกงน้องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คอยจับให้ขยับให้อะไรแบบนี้ หลายคนก็เลยคือแบบปลื้มมากกับการ take care แบบนี้นะคะ ซึ่งแอดบอกเลยว่าภาพเนี่ยมันสื่อความหมายมาก เพราะถึงขนาดที่คนทั้งโซเชียลเนี่ยถามว่าภาพที่เห็นลิซ่ากับ J-Hope เนี่ย AI หรือเปล่า ก็คือยังไม่เชื่อสายตาตัวเองนะ ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกตื่นมาแล้วดูซ้ำอีกว่าเฮ้ย จริงหรือเปล่ามันเกิดขึ้นจริงหรอ blackpink กับ BTS นะคะ บอกเลยว่านี่มันเป็นเรื่องที่ฝังหัวพวกเรามาอย่างยาวนาน แต่จริงๆน่ะหลายอย่างมันเปลี่ยนไปมากแล้วนะคะ มาถ้ามีเวลาฟังอยู่ด้วยกันเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังเนาะ คือในอดีตเนี่ย หลายคนแหละอะพูดง่ายๆว่าทั่วโลกนะคะ และก็สื่อด้วย โอ้โห สื่อสำคัญมาก จะจับว่า YG กับ HYBE เนี่ยเป็นโลกคู่ขนานนะ ก็คือเป็นคู่แข่งกันเท่านั้นนะคะ pattern นี้ก็เลยทำให้ประชาชีทั้งหลายเนี่ยรู้สึกว่าศิลปินจากค่ายใหญ่เนี่ยยังไงก็ต้องแข่งกันไม่มีวันมาดองกันได้นะคะ แต่การที่ศิลปิน top ระดับโลกจากแต่ละค่ายมาสนิทสนมเป็นกันเองเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่มันแบบใหญ่โตในความรู้สึกของคนเห็นมากก็คือจัดชุดให้ระวังแบบคอยดูแลกันอะไรแบบนี้นะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ คือศิลปินเนี่ยไม่ได้เหมือนสิ่งที่ทุกคนคิด ส่วนใหญ่เขาจะเคารพกันและกันในฐานะมืออาชีพมากกว่าที่จะเป็นคู่แข่งเนาะเพื่อทำให้วงการเนี่ยพัฒนาไปนะคะ แม้จะไม่ได้collab ร่วมเพลงกัน แต่ว่าจริงๆเขาก็มีมิตรภาพ เอาเวลาเจอกันเขาก็เหมือนแบบอ่ะฉันก็เป็นศิลปินด้วยกัน โดยเฉพาะถ้าเป็นศิลปินดังด้วยกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราเข้าอกเข้าใจกันดีเนาะในการแบบคืออยู่ยากอะพอดังแล้วอยู่ยากพื้นที่ส่วนตัวก็น้อย มองตาก็แบบรู้กันเลยว่าอ๋อเออชีวิตพวกเรามันอยู่ยากเหลือเกินเลยแบบนี้นะ ก็คือพูดง่ายๆว่าหัวอกเดียวกัน คราวนี้นะคะ คือสิ่งที่ต้องบอกเลยก็คือ ภาพที่เกิดขึ้นของลิซ่ากับ J-Hope เนี่ย ก็เลยทำให้หลายคนตั้งความหวังด้วยว่ามันไม่ใช่แค่มิตรภาพ แต่จะมีการ collab ร่วมกันในอนาคตหรือเปล่า เพราะก็ต้องยอมรับว่า J-Hope เนี่ยก็คือทำเพลงใหม่ตลอดเหมือนกัน แล้ว he ก็ทำเพลงดีนะ จะว่าไปนะคะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ จะร่วมงานกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครยังติดความคิดเดิมๆนะจ๊ะ ต้องลืมไปเลย เพราะว่าวัฒนธรรมเกาหลีสมัยใหม่นี่นะคะ เขาบอกเลยว่าอาจจะผ่อนปลนขึ้นแล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยความเป็น Kpop ก็จะมี Fanwar แฟนตีกัน มีข่าวลือ มีภาพลักษณ์ต่างๆ แล้วก็แน่นอนนะคะ ค่ายเนี่ยไม่ให้ยืนข้างๆกับค่ายคู่แข่งเลย ไม่ว่าในชีวิตจริงจะเป็นพี่น้องเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นฝาแฝดอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าในภาพที่ออกสื่อหรือว่าในภาพในแบบ public ทั่ว ๆ ไปเนี่ย คุณห้ามไปกับค่ายคู่แข่งเลยนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยมันเข้มถึงขนาดนี้นะ พอๆกับที่ต้องยึดโทรศัพท์เวลาเป็น trainee เวลาซ้อมนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้คือโลกมันเปิดกว้างใช่ไหม มันก็มีเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนแบบเรียกร้องให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นมนุษย์ความเป็นเพื่อนได้มากกว่าเดิม รวมไปถึงในวงการของเกาหลีด้วย ความบันเทิงทุกอย่างเนี่ยนะคะ จากระบบปิดเนี่ยมันก็จะแบบมีความครีเอทีฟมีความอิสระมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าถามแอดว่าตอนนี้นะคะ ศิลปินระดับโลกเนี่ยเขาโตไปไกลมากเกินระบบ Fanwar กันไปแล้วนะ คือทั้งน้องลิสและ J-Hope เนี่ยจะว่าไปเขามีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างจะอินเตอร์เลย คือมันไม่ใช่แค่ในเกาหลีละ มันแบบทั่วประเทศทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ การเติบโตแบบนี้แน่นอนค่ะ ทั้งคู่มีความมั่นคงด้วย มั่นคงในฐานะ global artist นะคะ จะไม่ใช่แบบในฐานะ Kpop แล้วทำให้ไม่ต้องกลัวค่ะ ที่จะมาถูกจับโยงเป็นแบบเป็นกิ๊กแอบจิ้น ลงเรือลำเดียวอะไรกันหรือเปล่า เพราะว่าคือมันยิ่งใหญ่เกินกว่านั้นไปมากอะทุกคนนึกออกใช่ไหมแล้วฐานแฟนคลับเขาค่อนข้างมั่นคง แล้วก็เห็นอยู่ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความสามารถยังไงแบบนี้ ก็เลยให้ทำให้ทั้งคู่นะคะ ดูเป็นมิตรภาพที่เปิดเผยมากยิ่งขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะพอมี LV อยู่ตรงกลางเนี่ยเนาะเป็นคนที่แบบยึดเอาไว้อย่างเงี้ยว่าแบบอ่ะทั้งคู่เจอกันได้ เพราะว่าต่างถือ LV เหมือนกันอะไรแบบนี้ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องที่แปลกมากนะ เพียงแต่มันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนไงทุกคน ซึ่งแอดบอกเลยนะว่าถ้าน้องลิสเนี่ย ยังเซ็นสัญญาแบบเขาเรียกว่าเข้มงวดกับ YG นะ ก็จะไม่เห็นภาพนี้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยน้องเซ็นสัญญาร่วมงานในนามวงใช่ไหมแต่ว่าในนามส่วนตัวนะไม่ใช่ละน้องมีค่ายมีอะไร เพราะฉะนั้นแอดบอกเลยว่าตรงเนี้ยโอ้โหโคตรจะ freedom เลย ภาพเหล่านี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้แฟนๆหลายคนก็เปิดใจเขาก็มองว่าเอ้ยการสนับสนุนศิลปินหลายคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว ซึ่งแอดต้องบอกว่าอิสรภาพของลิซ่าและ J-Hope เนี่ยมาจากการที่โกอินเตอร์นี่แหละ ทั้งคู่ซึ่งสามารถมีบทบาทเนาะที่มากกว่าแค่แบบค่ายสั่งแล้วอะคือแบบดังเกินไปกว่านั้นแล้วแหละ ก็คือมีข้อแม้ต่างๆที่ยื่นให้ค่ายได้ว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ ฉันอยู่กับแบรนด์นี้ ซึ่งคือมันเป็นเรื่องเงินทองทั้งนั้นนึกออกไหมก็ทำให้เห็นว่าศิลปิน Kpop ปัจจุบันเนี้ยที่เขาแบบโตไปไกลถึงระดับจักรวาลเนี่ยสามารถเรียกร้องแล้วก็หารายได้ได้มากขึ้น มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ค่ายแล้ว กลายเป็นค่ายเนี่ยจะต้องยอมรับข้อเสนอด้วยซ้ำว่า ถ้าเกิดอยากอยู่กับค่ายเนี่ยต้องยอมให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณถึงการเคลื่อนไหวของแบรนด์ด้วยเนาะซึ่ง LV เนี่ยคือใหญ่จัดเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็น Creative Culture นั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี้ยร่วมเฟรมกันได้เพราะว่า Creative Culture ใช่ไหมที่สำคัญค่ะ ภาพที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ดู global unity อีกต่างหากทำให้แบรนด์นั้นเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งแล้วก็โด่งดังมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ที่สามารถจับศิลปินดังจัดที่อยู่กันต่างค่ายเนี่ยมาร่วมในเฟรมเดียวกันใช่ไหมแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีนะต่อทั้งคู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็หมายถึงน้องฟิลิกด้วยนะ เพราะว่า น้องลิสเนี่ยคือปลาบปลื้มมากนะคะ ก็คือถ้าถ่ายรูปกับน้องฟิลิกเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการแบบว่าลงภาพด้วยกันตลอด ซึ่งอันนี้นะคะห่างกันคนละ 3 ปี 3 ปีนะ เพราะน้องฟิลิปก็อายุน้อยกว่าน้องลิส 3 ปีเหมือนกันนี่แอดขอนำเสนอภาพมีมันนี้ฮามากก็คือมีคนทำเป็นภาพน้องลิสนะ <laughs> แต่งตัวเป็นครูราชการไปส่งลูกเรียน <laughs> ลูกก็แบบแต่งชุดเป็น ก็แซวกันไปนะคะ คือเขาก็เอ็นดูมาก เพราะว่าน้องลิสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะโพสต์ภาพกับทุกคนลง IG นะคะ อันนี้ก็คือน้องคนนี้เขาเรียกว่าน้องรักน้องรักอะไรแบบนี้นะ ซึ่งแอดก็ขอสรุปสั้นๆท้ายคลิปนะคะ ว่ากระแสhallyu เนี่ยก็คือกระแสเกาหลีเนี่ยนะคะ ที่ใช้เรียกปรากฏการณ์วัฒนธรรมต่างๆ ที่มันขยายไปทั่วโลกเนี่ยนะ คือมันยิ่งใหญ่มากนะทุกคน ก็คือhallyu เนี่ยรวมหมดนะคะ Kpop K-drama ก็คือซีรีส์เนี่ยอย่าง Crash Landing on You Squid Game เนี่ย Goblin เนี่ยถือว่าเป็น K-drama นะ แล้วก็มีวัฒนธรรมเกาหลีก็คืออาหารกิมจิ บีบิมบับ แฟชั่น ภาษา สกินแคร์นะเกมเทคโนโลยีเว็บตูน แบรนด์เกาหลีสินค้าเกาหลีทุกอย่างนะคะเขาเรียกว่ากระแสhallyu หมด เพราะว่าเขาพยายามส่งออกไปนะทั่วประเทศใช่ไหม ซึ่งภาพแบบนี้ก็เป็นผลดีต่อเขาในภาพรวมทั้งหมดด้วย แล้วก็ช่วยกระตุ้นอะไรหลาย ๆ อย่างกระเพื่อมอะไรหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ ซึ่งสรุปก็คือศิลปินเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเนอะไม่ใช่ศัตรูกันอันนี้คือภาพที่เราเห็นในยุคนี้เลยนะ แล้วก็วงการเปิดกว้างลดกำแพงค่ายลง แล้วก็hallyu เนี่ยพัฒนาจากการแข่งขันกลายเป็นมาร่วมมือกันแล้วนะ ไม่ต้องมาแข่งกันเองแล้วนะค่ายอะไรแบบนี้คือจับมือกันไปเลยจ้าแล้วก็ไปเอาเงินจากต่างประเทศเลยอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ศิลปินมีเอเจนซี่แล้วก็มีได้ใช้ความเป็นมนุษย์มีมันแบบเป็นมนุษย์มีชีวิตจิตใจมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วย เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยน้องลิสเนี่ยเป็นคนเดียวที่นอกกรอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า เราจะเคยเจอดราม่าว่าแบบ blackpink ไปยืนกับศิลปินชายคนไหนไม่ได้เลยนะ ถูกจับโยงหมดใช่ไหมแต่น้องลิสเนี่ยจะเป็นคนเดียวนะคะ ที่บางทีก็ใช้ร่างภูริสอะไรเงี้ยไปยืนกับศิลปินชายคนนั้นคนนี้ได้ เพราะว่าน้องมีความแบบ boy อ่ะมันก็เลยเหมือนเป็นแบบเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรให้จับผิดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องลิสเนี่ยก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะ เป็นกลยุทธ์ความจริงใจนั่นเองนะ ไม่มีอะไรมากนะคะอ่ะวันนี้Apinews ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาประมาณนี้ หรือว่าอยากดูมุมไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะ บุยบุย